ครับผมเกิดอะไรขึ้นกับสุโขทัยครับ
What happened about this game, coach?
Nothing. The no score, no fighting, nothing to do.
วันนี้ไม่เห็นอะไรเลยครับ เหมือนแบบไม่สู้แล้วก็เล่นไม่ได้เลยวันนี้ครับไม่เห็นเกมอะไรเลยครับ
ในช่วงต้นครึ่งหลังเหมือนจะแก้เกมมาดีมีโอกาสยิงมีโอกาสทำเกมบุกใส่เมืองทองแต่ว่าตั้งแต่โดนลูกที่3เนี่ยเกมกลับมาเหมือนครึ่งแรกอีกเกิดอะไรขึ้นครับ
After second half we change some tactical and we are better have chance to score, but after that I concede goal and then again. What do you thinking for this game?
If the second half we score, but can the come back the confidence, but no score cannot tired, really tired.
ครึ่งหลังถ้าเรามีโอกาสแต่เราจบไม่ได้ถ้าเราจบได้ทุกอย่างมันอาจจะกลับมาหาเราแต่ว่าเราพยายามแล้วมันจบได้แล้วเขามาโดนแล้วก็ทุกอย่างมันก็แบบจบเลยอะไรเงี้ยครับทุกคนก็แบบถอดใจอะไรเงี้ยครับ 3-0 and we change, why we change the defending, why we not change attacking about the first half?
Yeah, we changed the three member, and I think the end of the first half we come back a little bit, come back. That's why we continue to score, try to score, but cannot the Muangthong score. That's why the confidence down.
ใช่ครับเรามีการเปลี่ยนตัวในช่วงครึ่งหลัง3คนนะครับแล้วก็เราก็พยายามที่จะยิงให้ได้พยายามที่ยิงให้ได้แต่ว่ามันพยายามแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ประตูแล้วก็กลับมาโดนประตูแล้วทุกอย่างมันก็แบบถอดใจไปเลยอะไรเงี้ยอย่างที่เขาบอกไปครับ
บ้างครับ
Last game, what thinking, what do you think about the last three game?
I think the keep confidence. This is very important. Not we have two home game. They must fight more and keep confidence and try to get a point.
อย่างแรกต้องกลับมาเรียกความมั่นใจก่อนนะครับฝึกซ้อมเพื่อเรียกความมั่นใจแล้วก็เรามีแมตช์ในบ้าน2แมตช์แล้วก็อีกแมตช์นึงเป็นแมตช์เยือนแล้วก็พยายามสร้างความมั่นใจให้ได้แล้วก็กลับมาในแมตช์ในบ้านให้ได้ครับ
แล้วเขามั่นใจ
How about confidence for stay team?
I think we can. I think the come back just to forget this game and the concentrate the last three game.
เขาคิดว่าเรากลับมาได้ครับแต่ว่าโอเคแมตช์นี้มันผ่านแล้วก็ต้องลืมมันไปแล้วก็มีสมาธิกับ3แมตช์ที่เหลือคิดว่าเราสามารถอยู่รอดได้
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ